ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากล วันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความสำคัญของการมาวัดวันอาทิตย์ การที่เรามาวัดวันอาทิตย์ เพื่อมาชุมนุมกันปฏิบัติธรรม มารวมกันให้เกิดพลังหมู่ ก็เพื่อต้องการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง นิ่งๆ กันไปเป็นทีม เราจึงต้องให้ความสำคัญกับวันอาทิตย์ และความสำคัญต่อการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งภายใน เพราะนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิต เรื่องอื่นนอกนั้นไม่ใช่ เป็นเพียงเครื่องสนับสนุนแต่การแสวงหาธรรมะ เป็นเรื่องหลักของชีวิตเลย เพราะจะทำให้เราสมปรารถนาในทุกสิ่ง ที่มีประโยชน์ต่อชีวิตอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น วันอาทิตย์อย่าอยู่บ้านกันเฉยๆนะ อย่างน้อยให้เรามาตอนช่วงเช้า มานั่งธรรมะด้วยกันช่วงบ่าย ถ้าหากเราไม่มีธุระอะไรที่ไหนแล้ว ก็มาระลึกนึกถึงบุญ เพื่อจะตั้งผังสำเร็จให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้อุทิศบุญกุศล ไปให้บรรพบุรุษ หรือหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว ซึ่งบางทีท่านไปอยู่ในภพภูมิที่เราจะอุทิศบุญด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้ กำลังกุศลส่งไปไม่ถึง เราก็จะต้องอาศัยวิธีพิเศษ ซึ่งเราจะได้กราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มาประกอบวิชาธรรมกาย แล้วก็นำบุญนี้ไปให้กับหมู่ญาติ แล้วเราจะได้อุทิศบุญนี้ให้กับคู่กรรมคู่เวร ที่ผูกกรรมผูกเวรกันมาเพราะเมื่ออกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิดต่อเพื่อนมนุษย์ ทางกาย วาจา ใจแล้ว มันก็มีวิบากกรรมติดข้ามชาติ มาเป็นอุปสรรคของชีวิตในชาตินี้ เพราะฉะนั้นการอุทิศส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวร ก็จะผ่อนหนักเป็นเบา เบาก็เป็นหายถ้าหากเรามีความจำเป็น จะต้องกลับไปทำภารกิจอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ตอนช่วงเช้า เราต้องมาปฏิบัติธรรมกันนะจ๊ะ การปฏิบัติธรรมหน้าจออยู่ที่บ้าน กับปฏิบัติธรรมที่วัดในวันอาทิตย์ มันมีข้อแตกต่างกัน ตรงที่ว่าการที่จะมาวัดวันอาทิตย์ได้ ต้องอาศัยความเพียรกำลังใจ เรามาทั้งตัวและหัวใจอย่างนี้ กำลังบุญก็จะได้มากกว่าอยู่ที่บ้าน เมื่อเรามาแล้ว เราก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ประกอบด้วยความเพียร ได้วิริยะบารมี บารมีมันก็จะแรงกล้ากว่านั่งที่บ้าน ซึ่งบางคนเขาบอกว่าเหมือนกัน มันก็เหมือนบางส่วน แต่บางส่วนก็ไม่เหมือน เช่น เป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน เหมือนการบูชาเจดีย์ที่หลวงพ่อบอกไว้ว่า นอกเหนือจากเหตุผลสองประการที่ว่า ถ้าอยู่ที่บ้านอยู่หน้าจอ มีความเลื่อมใสมาก ก็ได้บุญมาก เหมือนคนที่มาที่วัด แต่บางคน แต่บางทีคนที่อยู่หน้าจอก็ได้มากกว่า เพราะบางคนมาวัดแล้ว มีความเลื่อมใสน้อย แต่บางทีคนที่อยู่หน้าจอก็ได้บุญน้อยกว่าคนที่มาวัด ที่เขามีความเลื่อมใสมาก เพราะเขาต้องประกอบความเพียร วิริยะอุตสาหะมาด้วยตัวเอง ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือมาด้วยตัวเอง แล้วก็ประกอบจิตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และบุญกุศลก็จะเป็นบุญใหญ่ ที่จะติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้า เราจะไม่มาต่อเมื่อมีความจำเป็นจริงๆ แต่ไม่ใช่เรื่องที่เราโมเมว่าจำเป็น โอวาทเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สาธุ
เราเกิดมาสร้างบารมี
เกิดมาสร้างบารมี เราน้องพี่ทำงานยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏฏะสงสาร อันยาวไกล
ไกลยิ่งกว่าดวงดาว แต่พวกเราไม่เคยไไหว เหนื่อยก็เหนื่อยเพียงกาย แต่ว่าใจ เราไม่ท้อ
ขอให้เราสู้ฝ่าฟัน สร้างความฝันให้มันสูงค่า ด้วยรักและศรัทธา คือสายใยแห่งความดีงาม เพราะใจทำได้ทุกอย่าง จึงสร้างทางแห่งความสุขล้ำ เป็นดังดวงเพชรเม็ดงาม ที่สุขใส อยู่กลางใจเรา
สาธ
ธุ
ุ